สวัสดีทุกคนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นั่นเองนะ ก็เซิร์ฟนี้นะครับก็คือใช้ชีวิตแบบชนบทผมก็มีกำแพงเซิร์ฟนะครับ เซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟเล็กๆ เดี๋ยว เราใช้ชีวิตแบบชนบทก็คือต้องเลี้ยงไก่นะครับ นั่นเองนะ เลี้ยงเอาไปฆ่าไปกินนะครับ นี่ พอไก่หาคู่ได้แล้ว เดี๋ยว เฮ้ นี่แหละ เอาไก่ตัวนี้แหละนะครับ นี่เอา ไก่เฮ้ ที่ตัวนี้มันกำลังออกไปอยู่นะครับ เราก็ช่วยมันหน่อย เฮ้ย เราให้แล้วมันไปแล้วไม่ต้องสนละ ทีนี้เราก็ฆ่ามันกินนะครับ เฮ้ย เฮ้หนีเหรอ เซิร์ฟนี้มี NPC แค่2ตัวนะครับ เอาบ่ เอาบ่ แล้วก็เก็บของไว้ดีนะครับ ใช้ชีวิตแบบชนบท เอาละ แล้วก็มีที่เก็บน้ำของเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ นี่ เก็บของนะครับ เอาละ แล้วเราก็ไปฆ่าสัตว์กันก่อนนะครับ ชีวิตชนบท ก็เซิร์ฟต้องมาเซิร์ฟนี้เท่านั้น เซิร์ฟเอาชีวิตรอดบนเกาะร้างก็ต้องเซิร์ฟนั้นแหละ บ้านใจ เฮ้ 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 นี่ ตีง่ายมาก นี่ แล้วเราก็ เหมือนทำการเกษตรนะครับ เราก็ทุบหญ้าไปด้วยนะ สำรวจเซิร์ฟของวิลเลเจอร์ไม่มีทางแน่ ก่อนอื่นเราต้องหาของกินนะครับ อ้าวหมู ไม่ใช่คุณ หมูมันไม่ค่อยวิ่งหนีเท่าไหร่นะครับ เอาละ มันน่าจะเพิ่มเลเวล เราต้อง เว้ย มันต้องไปหาหมู นี่นะครับ นี่คือคนเลี้ยงสัตว์นะครับ คนช่วยดูแลซื้อ ไม่น่าจะเป็นญาติผมนะ แฮปปี้เกมนะครับ เอาละ เอาละคุณ เดี๋ยว ค่าคนช่วยดูแลเซิร์ฟก่อน เดี๋ยวตั้งชื่อเป็นแฮปปี้เกมนะครับ เอาละ มันก็ตายไปแล้ว ตอนแรกผมนึกว่า NPC มันมาจากไก่นะครับ ได้แล้ว แล้วก็นอกจากการฆ่าสัตว์นะครับ ก็คือการปรุงอาหารทำกินเองด้วย ถึงจะฆ่าแล้วเราก็ตัดต้นไม้เองนะครับ การ เล่น Minecraft ชีวิตเราตอนแรกเราต้องมีไม้ก่อนเป็นอย่างแรก เอาละ ตึ๊ด เอาละ ตัดไม้ครับตัดไม้ไม่ใช่ตัดใบไม้นะ เย่มาได้โหต้นไม้ลอยได้ไม่ใช่ละ เอาละทีนี้เราก็ไปสำรวจบริเวณรอบๆเซิร์ฟนั่นนะครับว่ามันมีอะไรไหมถ้ามันมีเราก็จะได้ไปแก้ไขมีปัญหานะนี่โอ้ยมองบ่เห็น นี่ วันนี้ไม่มีอะไรผิดปกติครับก็ไปดูว่าอันนี้มันสัตว์เยอะมากๆเนี่ย ทางนี้ชันมากครับแล้วเราก็ต้องขุดของดีด้วยนะครับ เดี๋ยว เราต้องตัดไม้ไปทำเป็นสติ๊กแล้วก็เอาดาบนะครับ ไม่ได้ เอาละโต๊ะค้าแบบพกพานะครับ เราเหมือนคงแต่ต้องตัดไม้อีกเยอะเลยนะ ทำชุดเกราะก็ได้นะคะจากหนังวัว24อัน ประมาณนั้นแหละ ไป นี่ แสงก็มันค่อยๆผ่านมาเรื่อยๆนะครับ ไอ้โต๊ะค้าพกพาโหไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะครับ แล้วเราจะทำเอาอะไรดีนะ เอาละ ไก่ก็ไข่นะครับ เฮ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย ลูกไก่มันไม่ออกนะครับ นี่อีกแล้วครับอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วนั่นแหละ ไม่ได้เลยครับไม่รู้ทำไมอ่ะ อยากได้ลูกไก่มาก ขนาดเซิร์ฟนั้นมันยังทำได้เลยไม่รู้ทำไมนะ นี่เราก็ลองหาไม้แบบนี้มาดูนะครับนี่ว่ามันสามารถทำอะไรได้ ไม้แบบนี้ดีกว่าไม้ธรรมดาอีกนะครับ เอาละ โอ้ขุดง่ายกว่านั้นไม้ธรรมดาอีกเลยผมรู้สึกว่ามันเร็วๆนะ ทำลายเซิร์ฟเราแล้ว ทำลายทรัพยากรในเซิร์ฟเราแล้ว อ๋อไม่ได้เลยนะครับเนี่ยทำไม่ได้ทำไม่ได้ ไหนบอกนี้มันสามารถช่วยอะไรได้ คนชนบทนะครับเขาไม่ได้วิ่งไปมาเราก็ต้องทำงานนะครับ เขาไม่ได้เล่นสนุกเหมือนเรานะเขาก็ต้องทำงานเพื่อเอารายได้ใช่ไหมล่ะ หาเงินแล้วก็ใช้ชีวิตชนบทในเกมบ้างมันดีไหมในโหมดสบายเนี่ย โหมดเอาชีวิตรอดไม่ใช่โหมดผจญภัยมันก็เรียกว่าผจญภัยก็ได้ เอาละ แล้วก็มายืนบนหลังคาบ้านของผมนะครับ นี่หลังคาบ้าน เราก็จะข้ามฟากไปนะครับ มาทางนี้ เอาละลูกวัวไม่ต้องฆ่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีเนื้อ เดี๋ยวซ่อนแอบได้นี่เว้ย ซ่อนแอบได้ครับซ่อนแอบได้บริเวณนี้ อ้าว ไก่ไข่เยอะมากเลยนะครับ ไข่อะไรเยอะแท้ โอ้โห เยอะมาก โอ้เราไม่ไปเก็บไข่เนี่ย โอ้โห เยอะนะครับเนี่ยไก่ อ๋อ ถ้าเรามีเยอะครับ เราต้องมีเยอะๆนะ เอาละ เราก็ทำงานไปได้หลายอย่าง นี่อีก ไข่ไปเดินบริเวณไหน ไข่จะมีบริเวณนั้นเลยนะครับ เอาละ มาแล้ว นี่ครับ อ๋อ มีอันนี้เลื้อยด้วย ว้าว เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว ผมงงอ่ะ ลูกไก่มันกระโดดเหรอ เมื่อกี้เห็นไข่มันหมดแล้วนะ อะไรเนี่ย งงแป๊บ งงแป๊บ อ้าว เอาละ วันนี้เราก็ทำงานหลายอย่างทั้งขุดไม้อะไรให้ไข่ไก่ กำเนิดไก่บางตัวนะครับ อะไรเนี่ย โอ้โห เอาละ ผมเบื่อการให้ไข่ไก่ละ ชาวชนบทก็เบื่อได้ แล้วก็เข้าหน้าบ้านผมนะครับ บ้านผมจะเล็กครับ สร้างแบบพออยู่พอกิน อย่างน้อยก็มีแอร์นะ แอร์มันไม่มีบนโลกหรอก หวัดดี น่าจะเอาคนทำอาหารเป็นแฮปปี้เกมนะครับ เอาละ ผมก็มีของเทพด้วยแต่ไม่ใช้ ก็มีเนื้อโคตรเยอะเลย เอาละ ไหนดูโต๊ะครับ What the โอ้โห ไม่ เอาละ ขอเธอ ดูโต๊ะครับสิ โอ้ นี่ต้องเอาหลายอย่างเลยครับเนี่ย อันเนี้ย โอ้โห กว่าจะได้ชุดเกราะหนังวัวหลายอันเลย เอาไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราก็ทำงานแบบชนบทมาได้นะ งั้นวันนี้คลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ สวัสดีครับ